การ เพิ่มข้อมูลตำแหน่งฝ่ายแผนกในบริษัทนะคะ เราก็เข้าไปที่ ระบบเงินเดือนค่ะ แล้วก็ฐานข้อมูลค่ะ แล้วก็เลือกเพิ่ม แก้ไขตำแหน่งนะคะ ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ ค่ะ รหัส ศูนย์หนึ่ง นะคะ ผู้จัดการค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม ขอโทษขออภัยค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ รหัส ศูนย์สอง นะคะ พนักงานขายค่ะ ค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ศูนย์สาม นะคะ บัญชีการเงินค่ะ ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ แล้วก็กด Escape ออกเลยค่ะ แล้วก็กด Escape ออกอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ เราก็จะ เพิ่ม เราก็จะเลือกเพิ่มแก้ไขรายชื่อฝ่ายนะคะ นะคะ แล้วก็กด รายการเพิ่มเลยค่ะ ศูนย์หนึ่ง ขายค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ แล้วก็ ศูนย์สอง นะคะ บัญชีค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ แล้วก็กด Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาตรงรายชื่อแผนกนะคะ เพิ่ม แก้ไขรายชื่อแผนกค่ะ ค่ะ ตรงไม่ระบุนะคะ รหัสเป็นขีดนะคะ แล้วก็แก้ไข เป็น ศูนย์ศูนย์ นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มนะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส ศูนย์หนึ่ง แผนกขายค่ะ รหัส รหัสฝ่ายนะคะ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ ค่ะ แล้วก็รหัส ศูนย์สอง นะคะ แผนกบัญชีค่ะ รหัสฝ่ายนะคะ ศูนย์สอง ค่ะ บัญชีนะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นรายการเพียงแค่นี้ค่ะ